สวัสดีครับผม เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะพามาชมเป็น Fortuner Leader G นะครับผม รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ขายดีมากๆนะครับณตอนนี้นะครับผม คันนี้นะครับผมจัดโปรนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมแต่งให้หล่อๆ ครบๆแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับ ครับผมเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นตัว Leader G นะฮะแต่ว่าไม่ได้มีอ่าไม่ได้ทำการแปลงแต่อย่างใดนะครับ เลือกเป็นหน้าเดิมของตัว Leader G มาจากโรงงานเลยนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมมาก็คือจะเป็นนะครับฟอนต์ Fortuner สีดำเงานะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับผม อย่างอื่นก็เดิมหมดนะ ไฟหน้า bi-beam แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกเดิมมาจากโรงงานนะครับ พร้อมตัวเซ็นเซอร์ข้างหน้าด้วยนะครับผม ชุดแต่งก็ตัว standard เดิมจากโรงงานเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันต่อนะฮะครับผมมาที่ด้านข้างกันเลยนะครับ ด้านข้างนี้เลยครับจัดเต็มด้วยครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมเดิมๆของตัว G จะเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ลูกค้าได้ก็ได้เลือกการนะครับ อัปเกรดเป็นล้อขอบ ยี่สิบ สีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ครับทำการ wrap หลังคาดำให้ลูกค้านะครับผมนี่สีดำนะครับ wrap ให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาตัวหลังคาตัวกระจกมองข้าง แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ข้างหลังนะครับผมครับผมส่วนด้านท้ายนะครับ ที่ลูกค้าอัปเกรดมาก็คือจะเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมนะครับ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมจากเราไปเลยนะครับ ฝาท้ายตัวนี้ก็คือเปิดได้ สี่ แบบนะครับผมไม่ว่าจะกดจากตัวใต้พวงมาลัยนะครับ หรือว่ากดจากปุ่มที่อยู่ตรงฝาท้ายนะครับ หรือว่ากดจากตัวรีโมทก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบ kick sensor แบบเตะเปิดก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ครับคันนี้ก็จัดเต็มมากๆเลยนะฮะนี่วิธีปิดก็ปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Leader คันนี้นะครับแต่งเรียบๆนะครับ แต่ว่าสวยมากนะครับ ถ้าใครอยากจะได้แบบนี้นะครับผมผมจัดโปรเหมือนที่ผมแจ้งไปเลยนะครับ จัดโปรอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมแต่งครบจบแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับ ก็เป็นเบอร์นะครับ ศูนย์หกสาม นะครับ สองสองหกหก เก้าเก้าสาม นะครับ เซลล์นัทนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีรถอะไรสวยๆ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมอีกแน่นอนนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ